ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้มีปัญหาหนึ่งนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาไปศึกษาดูนะครับ ปัญหาจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ แต่ก่อนอื่น เราไปดู หอยปังกินอาหารกันก่อนนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นบ่ออนุบาลหอยปังบ่อที่หนึ่งของเราเองนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้เป็น ใบผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีคำแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะให้อาหาร กับหอยนะครับ พยายามให้ลอยไว้บนผิวน้ำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับใบมะละกอใบนี้ก้านนี้ ลอยอยู่บนผิวน้ำจะถูกกินไปจนหมดแล้วนะครับ ย้อนกลับมาดูใบที่จมๆครับเพื่อนๆอันนี้จมน้ำครับ อันนี้ก็จมน้ำครับไม่กินเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหม เนี่ยใบที่อยู่ข้างบนอยู่บนผิวน้ำเนี่ยเขาจะออกมากินนะครับ แต่ใบที่อยู่ข้างล่างนะ เห็นไหมไม่กินนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งในการให้อาหาร สำหรับหอยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ฝนจะตกแล้วเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวกลับมาในส่วนของปัญหาที่ ได้พูดไว้ได้บอกไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ เรามาดูที่บ่ออนุบาลบ่อที่2นะครับเพื่อนๆนะครับ ปัญหา ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลบ่อที่2นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือผมตอนนี้เอาไข่มาฟักในบ่ออนุบาลบ่อที่2นะครับ ในส่วนของหอยตัวไหนที่โตแล้วนะครับ จะย้ายออกไป จากบ่อนี้เอาบ่อนี้ไว้เป็นบ่ออนุบาลโดยตรงนะครับ นี่ที่ตัวโตๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยตัวโตแล้วนะครับ หอย 2-3 เดือนนะครับเพื่อนๆผมไม่อยากล้วงมือลงไปจับเพราะว่าเมื่อกี้ไป มือไปโดนแอลกอฮอล์มาแล้วนะครับ ไปโดนเจลแอลกอฮอล์นะครับ ปัญหาที่เจอก็คือหลังจากที่อย่างที่เคยทำคลิปแล้วก็บอกวิธีการ หลอกล่อให้หอยมาผสมพันธุ์กันนะครับเพื่อนๆปัญหาที่เจอก็คือ ไข่ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือไข่ของเดือน กรกฎาคมนะครับ ไข่ของเดือนกรกฎาคม นะครับ ตอนนี้ เดือนกันยายนแล้วนะครับ ไข่หอยชุดนี้ยังไม่มีการฟักแม้แต่ฟองเดียว นะครับเพื่อนๆเนี่ย ไข่ของเดือนสิงหากัน กรกฎานะครับไข่ของเดือนกรกฎาคมผ่านสิงหามาถึงกันยาแล้วจะกลางเดือนกันยาแล้วนะครับ ยังไม่มีการฟักหรือว่าดำแม้แต่ฟองเดียวนะครับมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงว่า ไข่ตัวนี้ไข่ชุดนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะฝ่อนะครับอาจจะฝ่อไปแล้วอันเนื่องมาจากเราหลอกล่อให้เขาผสมพันธุ์กันผิดฤดูผสมกันพันธุ์กันบ่อยเกินไปนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าไข่สองฟองนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตัวข้างในนะครับอันนี้ก็ยังขาวอยู่เหมือนเดิมเป็นของเดือน กรกฎาคมนั่นแหละแต่ในส่วนของไข่เดือนสิงหาคมเห็นไหม เริ่มดำแล้วนะครับเพื่อนๆดำแล้วนะครับ กำลังจะทำการฟัก นะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวมาดูไข่ในส่วนของเดือน สิงหาคมกันทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นไข่ของเดือนสิงหาคมนะครับ มีการฟักไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับเห็นไหมไข่จะเริ่มดำๆนะครับ ไข่จะเริ่มดำแล้วในส่วนของเดือนสิงหาคม นะครับเพื่อนๆหยิบให้ดูได้มั้ง นะครับ มือไม่ เนี่ยนะครับ เห็นไหมไข่เริ่มดำแล้วไข่ของเดือนสิงหาคม นะครับเริ่มดำแต่ไข่ของเดือน กรกฎาคมไม่ดำเลยนะครับเพื่อนๆมันแปลกแปลกไหมล่ะเพื่อนๆว่า ไข่2 เดือนแล้วไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย นะครับ ไข่อันนี้เป็นไข่ของเดือนสิงหา นะครับ ไม่ใช่สิงหา <laughs> สิงหา นะครับดำเริ่มดำแล้วนะครับ เริ่มดำแล้วนะครับพร้อมที่จะฟักเป็นตัวแล้วนะครับบางส่วนก็ฟักไปแล้วนะครับเพื่อนๆบางส่วนฟักไปแล้วนะครับ นี่ไงเอาข่าวมาฝากเพื่อนๆครับ แต่ไข่ของเดือนกรกฎาคมนะครับ ไม่มีวี่แววเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเอาน้ำเอาอะไรสาดก็แล้วนะครับ ตกน้ำก็เห็นตกอยู่นะครับ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นไม่เหมือนจะไม่ฟักเลยนะครับ นี่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นไข่ของเดือนกรกฎาคมนะครับเพื่อนๆไม่ดำไม่ฟักไม่มีปฏิกิริยาใดๆว่าจะได้ลูกหอยสักตัว นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นไข่ล็อตก่อนๆนะครับที่ อาจจะไม่ฟักเหมือนกันนะครับเพราะว่านานแล้ว นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลบ่อที่2นะครับ เห็นไหมเสียสังเกตเห็นกายภาพภายในบ่อนะครับมีเนินดิน นะครับข้างล่างก็เป็นพื้นดินรองพื้นมีดินรองพื้นนะครับ ดินรองพื้นก็ ลึก ใช้ความหนาอยู่ประมาณ10 เซนนะครับ ใช้ความหนาอยู่ประมาณ10 เซนเอาให้ดู นะครับ ทำไมมันเหมือนหอยโข่งจัง ผมว่าผมเลี้ยงหอยปังได้นี่ทำไมผมจะได้หอยโข่งเนาะนี่ นะครับตูดแบนๆนี่นะครับ จะโคงจะปังก็เอากันหมดแหละนะครับได้หมดแหละไข่ขาวๆนี่นะครับ อันนี้ผมว่าเป็นหอยโข่งนะ ครับไอ้ที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ยทำไมมันมีทั้งโข่งทั้งปังปนกันละ นะครับเอาหอยหยังเก่าครับพี่น้อง นะครับ ครับผมนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันไปนะครับ ปัญหาของ ปัญหา นะครับที่เกิดขึ้นจากการ ที่เราหลอกล่อให้หอยผสมพันธุ์กันนะครับก็คือหลักการหลอกล่อก็คือ ปล่อยน้ำลดปล่อยน้ำเกือบแห้งบ่อไปสัก3 วันแล้วก็มาเติมน้ำให้เต็มบ่อจนท่วมบ่อนะครับแบบนี้นะครับทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะครับ หอยจะไข่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ หอยจะไข่อยู่ตลอดเวลาแล้วทีนี้นั่นแหละปัญหานะครับ ไข่ออกมาแล้วเหมือนไข่จะฝ่อนะครับเพื่อนๆนะครับก็เอาให้เพื่อนๆเอาไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าจะทำก็ทำได้นะครับหลอกล่อให้หอย ผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกไข่นะครับแต่ นั่นแหละปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ2 เดือนแล้วนะครับไข่ไม่ยอมฟักนะครับเพื่อนๆไม่ดำไม่อะไรเลยนะครับ คลิปนี้จึงเอา คลิปเอาประสบการณ์มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็ ฝากอีกหนึ่งช่องครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับงานซ่อมรถก็ search หาได้นะครับที่ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ